โอเคครับ เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆนะฮะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เกมที่ชื่อว่า Elite of Orient ใช่หรือเปล่า ผมเรียก ELOA จนลืมชื่อเกมมันไปแล้วนะครับ ก็ เกมนี้นะครับ เป็นเกมแนว MMORPG นะ หรือว่าเก็บเลเวล ซึ่ง รูปแบบเกมเนี่ยก็จะคล้ายหลายๆเกมที่มาจากฝั่งเกาหลีนะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมเลเวล max แล้วครับ แล้วก็กำลังอยู่ใน เอ้ย กำลังอยู่ในห้อง PVP ครับ ซึ่งผมก็แบบแป๊บหนึ่ง คือแบบว่ามันตื่นเต้นมากนะ แล้ว mage แม่งโคตรโกงนะครับ ธนูสู้ไม่ได้นะ ผมเล่นเป็นแบบพวกนักธนูหรือว่าปืนนะครับ คือเกมนี้เนี่ยมันเปลี่ยนแบบ อาวุธได้3อย่างในสายอาชีพเดียวกันนะครับ แต่ว่า mage ตัวนี้มันกากนะฮะ คือ <laughs> พูดยังไม่จบเลยฮะ มันพบความตื่นเต้น คือเกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนวเก็บเลเวลนะฮะ ที่เน้น PVP ซะเป็นส่วนใหญ่ครับ เพราะว่ามันเลเวลตันค่อนข้างง่ายนะครับ patch นี้เนี่ยที่เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยเพิ่งเปิดมาประมาณ 6 วัน นะครับ patch มันเลเวลตันที่ 40 แต่เกมนี้เนี่ยแม้ว่าเลเวลจะตันแล้วเนี่ย ก็ยังสามารถเก็บเลเวลต่อไปได้เพื่ออัพ status เสริมนะครับ เก็บไปได้เรื่อยๆ ไม่มีจำกัดเลยนะ ก็ยังดีเป็นข้อดีของ เกมแนวนี้นะ เพราะว่ามันเลเวลตันง่าย เขาก็เลยเพิ่มตรงนี้เข้ามา และ จะพูดเรื่องอะไรอีก คือจะบอกว่าเกมนี้เนี่ยเน้น PVP นะ ผมลองเล่นตอน closed beta ปุ๊บ พอเล่นไปสักพัก โอ้โห PVP มันมากครับ ติดใจเลยฮะ ก็ต้องตามมาเล่นตอน Open Beta อีก และตอนนี้ติดหนักมาก คือเล่นตอน Open Beta เนี่ย แค่ครึ่งวันครับ ผมเลเวลเต็มแล้วนะ เอาเป็นว่าคนเฉลี่ยเนี่ยเขาเล่นกันประมาณวันครึ่งหรือ2วันนะฮะ ถึงจะเลเวลตัน แต่ผมเล่นแค่ครึ่งวันเท่านั้นนะฮะ เรียกได้ว่าแบบ เล่นหนักมาก ก็มาวันนี้เนี่ยจะมาลง PVP นะครับ 1-1 ให้ดูนะฮะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าผมเนี่ย ก็อยู่ rank สูงๆเหมือนกันอยู่ที่ 5 ครับตอนนี้ แต่ว่าธนูเนี่ยมันสู้ mage ยากครับ เอาง่ายๆ <laughs> คือถ้าไม่เจอ mage อ่อนๆเนี่ยสู้ไม่ได้ฮะ mage มันได้เปรียบธนูมากนะครับ แล้วก็อีกอาชีพหนึ่งที่ธนูค่อนข้างเสียเปรียบก็คือแอดฮะ จะได้เปรียบพวกดาบนักดาบอะไรพวกนี้แต่ว่าถ้าเจอนักดาบเล่นเก่งๆเนี่ยมันก็แพ้ได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวมาลองดูฮะว่า arena ไม่ใช่ arena PVP เกมนี้เนี่ย มันจะดูเดือดแค่ไหน ก็อย่างที่เห็นนะครับเมื่อกี้เรียกได้ว่าไม่มีเวลาพูดเลยนะฮะ ต้องหันมากด skill คือเกมนี้เนี่ยมันเปลี่ยนอาวุธได้3อย่างฮะ อย่างอาชีพปืนก็มีปืนใหญ่ มีปืนสั้นครับ เป็นลูกซองนะฮะ แล้วก็ธนูนะฮะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยไม่ต้องอัพ skill ครับ พอเลเวลถึงปุ๊บ มันก็จะมี skill มาให้เลยนะฮะ แต่มีให้อัพครับว่า skill อย่าง skill นี้ถ้าอัพเพิ่มมันก็จะดีขึ้น skill นี้ก็จะแข็งแกร่งขึ้น เราจะเล่นสายปืนสั้น คือ สายเนี่ย มันมีผลนะ ปืนสั้นเนี่ยมันเน้น PVP ครับ แต่ว่าถ้าเป็นปืนใหญ่มันจะเป็นเน้นลง dungeon เก็บเลเวล เพราะว่ามันเป็น skill หมู่นะ ก็ <laughs> อย่างที่เห็นนะครับ mage แม่งคือมันโกงอ่ะ มันเข้าถึงตัวผมได้เลยฮะ แล้วก็แบบซัด skill ได้แบบโคตรเยอะ แล้ว skill โล่เนี่ยมันแบบมันไม่โดนอะไรเลยนะครับ 14 วิ แล้วก็ไม่ล้มด้วยนะ คือแบบเอาง่ายๆคือแม่งโคตรโกงนะครับ <laughs> แล้ว skill ปืนนะฮะ แม่งยิงโคตรยากครับ ดูดิ มันมี skill หลบ3 skill ครับ ส่วนผมเนี่ยมีแค่1 skill เท่านั้น เปิดโล่ได้อีกแล้วครับ โคตรหมาผมบอกเลยนะ skill โล่เนี่ย โหจะแพ้แล้วว่ะ จังหวะเลือดน้อยนี่วัดเชิงสุดๆนะ ผมตายว่ะที่ไงไอ้เหี้ยน่าตายฮะ คือมันโกงฮะมันบิงเข้ามาได้เลยแล้วก็ใบ้ครับคือใบ้ปุ๊บจบเลยครับเกมนี้กิ้งก็ยังไม่ได้ครับโดนใบ้ <laughs> บ้าอะไรวะโดนใบ้แล้วกลิ้งไม่ได้ฮะ เสียเปรียบครับเจอเมดมันค่อนข้างโกงฮะ เดือดเดือดหัวร้อนเลยเนี่ยแพ้แล้วหัวร้อนนะ เหมือนหลายๆเกมนะ เวลาแพ้ต้องหัวร้อน ก็เล่นอีกสัก 2-3 ตาแล้วกันนะ arena PVP ดิ อยากจะเจออาชีพอื่นบ้างแต่ว่าคนมันไม่ค่อยกด เนี่ยฮะแล้วแม่งก็เปิดโล่ไฟครับง่ายๆแล้วหนีไปเพิ่มเลือดมี skill เพิ่มเลือดด้วยนะ เฮ้ยไม่ตาย ตายซะ อ่อนด้อยที่สุด mage ตัวนี้ยังเล่นไม่เก่งครับมันยัง blink ไม่แม่นฮะ คือ blink เนี่ยมันกดที่ลงไม่ได้มันต้องหันหน้าแล้วกะระยะเอาเอง แต่ว่าถ้าพวกแม่นๆเนี่ยมันลงกลางหัวปุ๊บแล้วก็ ใบปล่อยน้ำแข็งรอบตัวจบฮะแพ้ทันทีเลย ก็ถ้ามีใครเล่นเกมนี้อยู่นี่แบบ ก็น่าจะเจอผมบ้างนะ <laughs> ไม่น่าจะมีนะรู้สึกได้เพราะไม่มีคนทักผมเลยชื่อก็แบบ รู้ดีขนาดนี้นะ ใช้ชื่อเนี่ยแบบเนี้ยผมโคตรเกลียดเลย โอ้หลบไม่พ้นอีเหี้ย เกลียด เจอ the mage ครับเพราะว่า mage แม่งเก่งสุดแล้วฮะ PVP กับแอด คนเล่น mage เยอะมากฮะ สับ skill ผิดเวเนอะ แทนที่จะได้เปรียบเนี่ยแล้วก็เปิดโล่ก็วิ่งไล่ฮะไปเรื่อยๆ14วิฮะ skill ผมแม่งเปิดโล่8วิ แล้วคือ skill ผมเปิดโล่แล้วตีไม่ได้ด้วยนะต้องวิ่งอย่างเดียวฮะ skill แม่งเปิดโล่แล้วแบบวิ่งไล่ตีชาวบ้านได้เอากับมันดิ จบเนี่ย skill แบบเนี้ย mage คือที่สุดแล้วฮะ เดี๋ยวอีกตาแล้วกัน ตาสุดท้ายแล้ว ระบบ PVP สนุกดีนะมันใช้ step ดีฮะคือเรียง skill combo และอยู่ที่ว่าจะกดทันหรือเปล่าด้วยนะ มีหลายอย่างฮะ ที่จริงผมอยากเจออาชีพอื่นมากกว่านะมันวัดจังหวะมากกว่า เจอ mage มันก็ทำแบบเดิมๆอะ <laughs> วิ่งเข้ามาใบยัดน้ำแข็งไม่โดนวิ่งออกไปเปิดโล่ ไล่ตี แล้วก็รอ cooldown blink มา blink ใหม่มันก็อย่างเงี้ยฮะ mage แม่ง ประมาณนี้ นี่ไง mage ที่เราเจอ ผมยังไม่ได้เติมตังค์ด้วยนะฮะพวกนี้มันไปเอาชุด costume มา costume เกมนี้ดันบวกสถานะเยอะอีกนะฮะบวกเลือดประมาณ 4-5 พัน เสียเปรียบฮะ ยังไม่ค่อยอยากลงทุนกับเกมนี้เท่าไหร่ดูเชิงก่อน แต่ก็ว่าจะเติม พวกพรีเมียม VIP เอาไว้เก็บเลเวลเหมือนกันนะ คือเพื่อนๆอาจจะงงอ้าวผมเลเวลเต็มแล้วไม่ใช่เหรอ ผมจะเก็บหลอดด้านล่างครับอย่างที่ผมบอกนะ มันเก็บไปได้เรื่อยๆไม่มีจำกัดนะดังนั้นค่อนข้างสำคัญ ระบบหลายๆอย่างก็ยังไม่เข้ามาครับพวก guild war อะไรพวกนี้ฮะ ตอนนี้ก็ เล่นๆกันไปก่อน หาห้องนานเลยครับรอบนี้ไม่มีคนกดเล่นนะส่วนใหญ่กดก็เป็นเมจทั้งนั้นนะ โอเครอบสุดท้ายแล้วกัน แม่งหลับแน่เลย <laughs> อ๋อยังอยู่ ทำไมมันไม่โดนน้ำแข็งวะงง งงด้วย อ่ะฮะเปิดโล่แล้วครับ14วิฮะนับไป2 3 เบื่ออีโกงฮะ เปิดโล่แล้วตีได้ skill ผมเปิดอย่างนี้แล้วตีไม่ได้นะฮะ เอากดไม่ติด โอเค ผมว่าตานี้มันมึนๆนะรู้สึกไหม <laughs> แบบตาที่แล้วแม่งเล่นโคตรเก่งเลยตานี้มันอะไรไม่รู้มึนๆนะโอเคครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับการ PVP ของเกมนี้เดี๋ยว รอบหน้าเนี่ยผมจะ หา <laughs> PVP ของ พวกอาชีพอื่นมาให้ดูนะครับวันนี้กดเจอเต็มเมจนะผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ <laughs> เอาละครับบ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปหน้าของเกมนี้อาจจะมีออกมาเรื่อยๆบ้างนะเพราะว่าช่วงนี้ก็เล่นบ่อยเหมือนกันครับ สลับกับเกมอื่นนะครับอยากให้ทำคลิปอะไรก็ request กันเข้ามาแล้วกันนะฮะ เกม Seven Knights ก็ยังเล่นอยู่นะครับแต่ว่าช่วงนี้อาจจะแบบมีเอื่อยๆบ้างเนื่องจากว่า คือ <laughs> ก็เซ็งในดวงของตัวเองนะเปิดไม่ได้ตัวดีๆนะ เพื่อนๆอาจจะแบบผมก็ไม่ได้เหมือนกันผมพูดถึงแบบตัวธรรมดาอย่างบีดัมนะฮะหรือว่า พวกอะไรเดีย นาจานะครับ ผมเปิดไปเกือบหมื่นบี้นะฮะไม่ได้ครับ ไม่ได้สักตัวเดียวนะครับ ก็ เกินขีดจำกัดนะเอาละครับ พูดเรื่องเกมอื่นมากเกินไปแล้ว เกมนี้นะครับ ถ้าใครชอบนะฮะก็มาลองเล่นกันดูครับ แล้วก็เข้ามาทักทายผมได้ ชื่อตัวละครผมก็อย่างที่เห็นครับ CapTH ฮะซิปมาได้นะครับ แล้วไปแล้วครับ โชคดีฮะ แล้วเจอกันคลิปหน้าไปแล้วจ้า